Heinz von Foerster เป็นนักฟิสิกส์และวิศวกรไฟฟ้าชาวออสเตรียอเมริกัน ซึ่งต่อมาได้ผันตัวมาเป็นนักชีวฟิสิกส์ และก่อตั้งห้องปฏิบัติการเฉพาะทางด้านชีววิทยาและคอมพิวเตอร์ สมัยหนุ่ม เขาหลงใหลวงเวียนเวียนนา เขาเกิดที่เวียนนา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลุดวิก วิตเกนสไตน์ วัยหนุ่ม เขาและเพื่อนๆ ท่องจำ Tractatus Logico-Philosophicus ได้ทั้งเล่ม และท้าให้แต่ละคนท่องทั้งบทและบทกวี ฟอน ฟอสเตอร์เป็นผู้มีส่วนร่วมสำคัญในการประชุม Macy Conference ห้า ครั้งสุดท้าย เขาเป็นหนึ่งในบรรณาธิการของรายงานการประชุม และเสนอให้เรียกการประชุมนี้ว่า Conferences on Cybernetics ตามชื่อหนังสือเล่มใหม่ของนอร์เบิร์ต วีเนอร์ เขาได้สนิทสนมกับผู้ก่อตั้งการประชุมทุกคน การนำเสนอครั้งแรกของเขาในงานประชุมเมซี่ครั้งที่ หก เน้นเรื่องบทบาทของความทรงจำ ผลงานตีพิมพ์ชิ้นแรกสุดของเขาในช่วงหลังสงครามเวียนนา คือข้อกล่าวอ้างที่ว่าการสูญเสียความทรงจำเป็นเส้นโค้งการสลายตัวแบบเลขชี้กำลัง ด้วยเหตุผลทางฟิสิกส์และเคมีที่ว่านี่คืออัตราการสลายตัวของโมเลกุลขนาดใหญ่ เขาเดินทางมายังสหรัฐอเมริกา ซึ่งวอร์เรน แมคคอลล็อก ประธานการประชุมเมซี่ได้เชิญเขาไปอธิบายทฤษฎีความทรงจำของเขา ฟอน ฟอสเตอร์มีชื่อเสียงมากที่สุดในแนวคิดเรื่องของไซเบอร์เนติกส์ลำดับที่ สอง ซึ่งเป็นปัญหาอ้างอิงตนเองของการสร้างแบบจำลอง หรือการสร้างระบบไซเบอร์เนติกส์ ซึ่งเป็นแบบจำลองในตัวมันเอง สิ่งนี้เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับความแตกต่างอันน่าฉงนระหว่างผู้สังเกตการณ์และผู้ที่มีส่วนร่วม เมื่อจักรวาลแห่งวาทกรรมที่เกี่ยวข้องได้ถูกขยายออกไปเพื่อรวมเอาผู้สังเกตการณ์ไว้ด้วย เมื่อนักปรัชญาพิจารณาจักรวาลโดยรวม พวกเขาพบว่าไม่มีจุดอาร์คิมิดิสอยู่ภายนอก ซึ่งพวกเขาสามารถมองเข้าไปเพื่อสังเกตจักรวาลได้ ฟอน ฟอสเตอร์สนิทสนมกับเกรกอรี เบสสัน ผู้ก่อตั้งการประชุมวิชาการไซเบอร์เนติกส์ที่เมซี่ และมาร์กาเร็ต มีดภรรยาของเขา พวกเขาได้ยกตัวอย่างกรณีของวีเนอร์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงปัญหาการอ้างอิงตนเองของไซเบอร์เนติกส์ลำดับที่ สอง โดยแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นต้องมีผู้สังเกตการณ์แบบ constructivist ในกรณีลำดับที่ สอง ในฐานะวิศวกรสื่อสารไซเบอร์เนติกส์ พวกเขากล่าวว่า โดยพื้นฐานแล้ว ระบบนิเวศของคุณ สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมของคุณ จะต้องถูกพิจารณาเป็นวงจรเดียว ซึ่งอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับแผนภาพของวีเลอร์ในภายหลัง ฟอน ฟอสเตอร์กล่าวว่า ไซเบอร์เนติกส์ลำดับที่ สอง แสดงให้เห็นถึงปัญหาที่ไซเบอร์เนติกส์ลำดับที่ หนึ่ง ต้องเผชิญในการสร้างแบบจำลองของจิตใจ เขาเขียนไว้ว่า จำเป็นต้องมีสมองเพื่อที่จะเขียนทฤษฎีเกี่ยวกับสมอง จากนี้ไปทฤษฎีเกี่ยวกับสมองที่ปรารถนาความสมบูรณ์ จะต้องอธิบายการเขียนทฤษฎีนี้ และที่น่าสนใจมากกว่านั้น คือผู้เขียนทฤษฎีนี้ต้องอธิบายตนเอง เมื่อแปลไปยังขอบเขตของไซเบอร์เนติกส์ ไซเบอร์เนติกเซียนจะต้องอธิบายกิจกรรมของตนเองโดยการเข้าไปยังขอบเขตของตนเอง ไซเบอร์เนติกส์จึงกลายเป็นไซเบอร์เนติกส์ของไซเบอร์เนติกส์หรือไซเบอร์เนติกส์ลำดับที่ สอง ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ฟอนฟอสเตอร์ได้อธิบายแบบจำลองการทรงจำว่าจำเป็นต้องมีการบูรณาการเข้าไปกับแบบจำลองโดยรวมของการรับรู้ขององค์ประกอบ สาม ประการ คือ หนึ่ง ความสามารถในการรับรู้ สอง ความสามารถในการจดจำ และ สาม ความสามารถในการอนุมาน ฟอนฟอสเตอร์ได้ทำนายวันสิ้นโลกอันโด่งดังในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ด้วยสมการการเติบโตของประชากรที่เข้าใกล้อนันต์ในปี สองพันยี่สิบหก สมการนี้อาจเป็นแรงบันดาลใจให้ตระกูลเออร์ลิกสร้างภาพระเบิดประชากรขึ้น อย่างไรก็ตาม จากการคำนวณของพอลแมคครีดี มนุษย์มีชีวมวลมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสัตว์มีกระดูกสันหลังบนบก เพิ่มขึ้นจากไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่กี่หมื่นปีก่อน เราได้พิชิตโลกนี้ไว้แล้วไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม ความทรงจำคืออะไรที่มองย้อนหลังไปได้และมองไปข้างหน้าได้ด้วย ใน Understanding Understanding Essay on Cybernetics and Cognition บทสัมภาษณ์ของวอนฟอนฟอสเตอร์ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยสเตฟานโน ฟรังคี กูเวน กุสเซนเดเล และเอริก มินช์
Heinz von Foerster เกิด สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ถึง สอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรียอเมริกัน ผู้ผสมผสานวิชาฟิสิกส์และปรัชญาเข้าด้วยกัน และได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่า เป็นผู้ริเริ่มไซเบอร์เนติกส์ลำดับที่สอง เขาเป็นสมาชิก Guggenheim Fellow สองครั้ง คือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นสมาชิกสมาคมเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์แห่งอเมริกา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เขาเป็นที่รู้จักกันดีจากสูตรสมการวันสิ้นโลก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science Predicting Future Population Growth ในฐานะผู้รอบรู้ เขาได้เขียนบทความวิชาการเกือบ สองร้อย ชิ้น มีชื่อเสียงในสาขาต่างๆ ตั้งแต่วิทยาการคอมพิวเตอร์ ปัญญาประดิษฐ์ ไปจนถึงญาณวิทยา และได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ความเร็วสูง และอุปกรณ์สวิตชิ่งอิเล็กโทรออปติกส์ในฐานะนักฟิสิกส์ และในสาขาชีววิทยา ศึกษาเกี่ยวกับความจำและความรู้ เขาทำงานเกี่ยวกับกระบวนการรับรู้ โดยอาศัยหลักสรีรวิทยาประสาท คณิตศาสตร์ และปรัชญา และได้รับการยกย่องว่า เป็นหนึ่งในนักคิดที่มีความสำคัญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไซเบอร์เนติกส์ เขาเดินทางมายังสหรัฐอเมริกา และพำนักอยู่ที่นั่นหลังจากได้พบกับวอร์เรน สเตอร์จิส แมคคัลลอช ซึ่งเขาได้รับเงินทุนจากกระทรวงกลาโหม เพื่อก่อตั้งห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชีวภาพ ซึ่งได้สร้างคอมพิวเตอร์คู่ขนานเครื่องแรก ชื่อนูมา รีเท Heinz von Foerster เป็นสถาปนิกด้านไซเบอร์เนติกส์ และเป็นหนึ่งในสมาชิกของการประชุมเมซี่ โดยทำงานร่วมกับวิลเลียม รอส แอชบี หนึ่งในสมาชิกเรชิโอคลับดั้งเดิม และร่วมกับวอร์เรน แมคคาลอช นอร์เบิร์ต วีเนอร์ จอห์น ฟอน นอยแมน และลอเรนซ์ เจ โฟรเกล จนในที่สุดได้เป็นบรรณาธิการของการดำเนินการในช่วงแรก ร่วมกับฮันส์ ลูคัส ทิวเอเบอร์ และมาร์กาเร็ต มีด ชีวประวัติ ฟอน ฟอสเตอร์เกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย ฮังการี มีชื่อจริงว่า Heinz von Foerster ปู่ของเขาคือเอมิล ฟอน ฟอสเตอร์ สถาปนิกชาวออสเตรีย ส่วนย่าของเขาคือมารีแลง สตรีนิยม เทววิทยา และผู้จัดพิมพ์ชาวออสเตรีย เขาศึกษาฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งเวียนนา และมหาวิทยาลัยเบรสเลา ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เขาได้รับปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์ ญาติของเขาประกอบด้วย ลุดวิก วิตเกนสไตน์ เออร์วิน แลง และฮูโก ฟอน ฮอฟมันสทาล ลุดวิก ฟอสเตอร์ เป็นปู่ทวดของเขา รากเหง้าชาวยิวของเขาไม่ได้สร้างปัญหาให้เขามากนัก ในขณะที่เขาทำงานในห้องแลบเรดาร์ในยุคนาซี เนื่องจากเขาปิดบังเชื้อสายของเขา โดยได้รับความช่วยเหลือจากนายจ้างของเขา ซึ่งเลือกที่จะไม่กดดันให้เขาขอเอกสารเกี่ยวกับครอบครัว เขาย้ายมายังสหรัฐอเมริกาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สอง และทำงานที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์เออร์แบนแชมเพน ซึ่งเขาเป็นศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด นอกจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขายังเป็นสมาชิก Guggenheim Fellow และยังเป็นประธานมูลนิธิเวนเนอร์เกรนเพื่อการวิจัยทางมนุษยวิทยา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขารู้จักและสนทนากับจอห์นฟานนอยแมน นอร์เบิร์ต วีเนอร์ อุมเบอร์โต มาทูรานา ฟรานซิสโก วาเรลา กอร์ดอน ปักส์ เกรโกรี เบสสัน ลอเรนซ์ เจ ฟรองเกล และมาร์กาเร็ต มีด รวมทั้งคนอื่น ๆ อีกมากมาย เขามีอิทธิพลต่อนักเรียนหลายรุ่นในฐานะครู และผู้ร่วมงานที่กระตือรือร้นและเปิดกว้าง เขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ที่เมืองเปสคาเดโร รัฐแคลิฟอร์เนีย
งานฟอน ฟรอสเตอร์ได้รับอิทธิพลจากวงเวียนเวียนนา และลุดวิก วิตเกนสไตน์ เขาทำงานด้านไซเบอร์เนติกส์และเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ประดิษฐ์ไซเบอร์เนติกส์ลำดับที่สอง เขามีส่วนสำคัญต่อลัทธิคอนสตรัคติวิสต์ เขายังเป็นที่รู้จักจากความสนใจในดนตรีคอมพิวเตอร์และเวทมนต์อีกด้วย ห้องปฏิบัติการหลอดอิเล็กตรอน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ฟอน ฟอสเตอร์ เริ่มทำงานที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ เออร์บานาแชมเปญ ที่ห้องปฏิบัติการหลอดอิเล็กตรอนของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า โดยเขาสืบทอดตำแหน่งต่อจากโจเซฟ ไทโคชินสกี้ ไทโคซินเนอร์ เขาได้พัฒนาอุปกรณ์นวัตกรรมมากมายร่วมกับนักศึกษา รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ความถี่สูงพิเศษ นอกจากนี้เขายังทำงานเกี่ยวกับแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของพลวัตประชากร และในปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า เขาได้ตีพิมพ์แบบจำลองที่ปัจจุบันเรียกว่า สมการฟอนฟอสเตอร์ ซึ่งสามารถอนุมานได้จากหลักการของการแก่คงที่และการอนุรักษ์มวล มันเกี่ยวข้องกับที่ประชากรมีอายุมากขึ้น และข้อเท็จจริงนี้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นของประชากร ดังนั้นจึงเป็นสมการต่อเนื่อง ซึ่งสามารถแก้ได้โดยใช้วิธีการของลักษณะเฉพาะ วิธีอื่นหนึ่งคือการแก้โดยความคล้ายคลึง และวิธีที่ สาม คือแนวทางเชิงตัวเลข เช่น ความแตกต่างที่จำกัด ซึ่งระบุว่าจะต้องกำหนดการกระจายประชากรเบื้องต้น จากนั้นจะพัฒนาตามสมการเชิงอนุพันธ์ย่อย ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชีวภาพ ในปีพศ สองพั พันห้าร้อยหนึ่ง เขาได้ก่อตั้งห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชีวภาพ เพื่อศึกษาความคล้ายคลึงในระบบไซเบอร์เนติกส์ในชีววิทยาและอิเล็กทรอนิกส์ การประชุมเมซี่ เขาเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มหลักของการประชุม Macy Conferences on Cybernetics และเป็นบรรณาธิการจำนวน ห้า เล่มของ Cybernetics ซึ่งเป็นชุดบันทึกการประชุมที่นำเสนอบทสนทนาพื้นฐานที่สำคัญในสาขานี้ ฟอน ฟรอสเตอร์ เป็นผู้เสนอให้นำคำว่า Circular, Causal and Feedback Mechanisms in Biological and Social Systems มาใช้ในการประชุมชุดนี้ สมการวันสิ้นโลก ในปีพศ สองพันห้าร้อยสาม นิตยสาร Science มีบทความของวอน ฟรอสเตอร์ และเพื่อนร่วมงานของเขา พี เอ็ม โมรา และ ดับเบิลยู เอ อาร์มิออส เสนอสูตรที่แสดงความเหมาะสมกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่เกี่ยวกับประชากรโลก จากนั้นผู้เขียนได้พยากรณ์การเติบโตของประชากรในอนาคต โดยใช้สูตรดังกล่าว สูตรดังกล่าวให้ สองจุดเจ็ด พันล้านคนเป็นประชากรโลกในปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า และทำนายว่าการเติบโตของประชากรจะกลายเป็นอนันต์ในวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดของวอน ฟรอสเตอร์ เป็นคำทำนายที่ได้ชื่อว่าสมการวันสิ้นโลก จากข้อมูลประชากรที่ได้รับจากหลายแหล่ง วอน ฟรอสเตอร์ และนักศึกษาของเขา สรุปว่าการเติบโตของประชากรโลกในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา เร็วกว่าการเพิ่มขึ้นแบบเลขชี้กำลัง ในสถานการณ์นี้ เวลาของการเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไป การทำนายวันสิ้นโลกของฟอน ฟรอสเตอร์แบบเชิงประชด ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบหก อ้างอิงจากการประมาณการอนาคตของการเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า โดยพบว่าเวลาของการเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจะลดลงเป็นศูนย์ในวันนั้น ผู้ที่ออกมาต่อต้านคำทำนายวันสิ้นโลกของเขา คัดค้านด้วยเหตุผลที่ว่า มนุษย์มีระยะเวลาตั้งครรภ์จำกัดเพียง เก้า เดือน และข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่าระบบชีวภาพ แทบจะไม่สามารถโตแบบทวีคูณได้อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ผู้ที่รู้จักฟอน ฟอสเตอร์ จะมองเห็นอารมณ์ขันในคำโต้แย้งของเขาได้อย่างชัดเจน